โอ้เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งครับ
พ่อใครอ่ะอีแม่
เมาอึ่งไปต้มครับพี่น้อง เนี่ยครับอึ่งเผานะครับ พี่น้องตลาดอำนาจนะครับ อันนี้อึ่งหวาย
ใกล้ร้านท่องเสียบอยเนี่ยเว้ย
ครับใส่เบิงไข่มันกันนะยาย
เอาไข่มาเบิ่ง
เนี่ยครับอึ่งเผาอึ่งเผา
ไข่
เนี่ยครับมาหาพ่อใหญ่เพิ่นได้รอดครับเนี่ย ครับพ่อใหญ่สมคิดป่ะครับ สีเมฆครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พี่น้องตลาดเช้าครับ
เอาเป็นตันสองตันก็ได้ช่วงนี้มั้ง
ครับเอาเป็นตันสองตันก็ได้วะสั่น
เอามันได้เรื่อยๆเรื่อยๆมันเข่าเรื่องเบิดได้เจ้าอยู่
เนี่ยครับ
โอ้ <laughs> มาเด้อต้มอึ่งครับพี่น้อง ต้มส้มครับมื้อนี้ จวดลงไปเลยโอ้ย มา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  สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สู้คนครับ เมื่อนี้พอๆกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้องเมื่อนี้บ่าวเชนได้ต้มอึ่งอีกแล้วครับพี่น้อง รอบที่สองนะครับของบ่าวเชนในปีนี้ <laughs> ครั้งแรกต้มซั่วนะครับพี่น้อง ต้มซั่วใส่สมุนไพร นะครับเมื่อนี้ บ่าวเชนต้มส้ม ต้มส้มใส่สมุนไพรนะครับ แล้วก็ใส่ ใบม่งนะครับพี่น้องนี่ครับสมๆเปรี้ยวๆครับพี่น้องสมๆเปรี้ยวๆอันเดียวกันล่ะครับ <laughs> มา แจ่วนี่ครับ แจ่วพริกผงนะครับ ใส่บักนาวเปรี้ยวๆ ผักกะบ่ต้องกินกับก็ได้ครับพี่น้องแต่บ่าวเชนเอามาประดับนะครับ เอาไว้รอบข้าง นี่ครับ ลาดไปเลยให้มันขุ่นๆโลดครับพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำบ่าวเชนครับเมื่อคืนฝนตกแห้งครับทั้งอำนาจเจริญได้กินต้มอึ่งครับ อืม แซ่บคักคือเก่า ลังโตกับไข่ลังโตกับบ่ไข่ครับอึ่งธรรมชาติครับพี่น้องนะครับ อืม อืม ตัวนี้ก็ ไข่ครับพี่น้อง มาครับมากินข้าวเช้าน้ำบ่าวเชนครับพี่น้อง แซ่บผักคือเก่าครับ อืมสดน้ำสมๆ อืม บ่มีไข่หว่า เนี่ยครับไข่บ่มี อืม หอมน้ำสมุนไพร <laughs> อืมฝูงบินต่ำ ใบบักขามอ่อน บ่าวเชนก็ใส่อยู่ครับ หันใส่บ่หลายครับพี่น้อง นี่ <laughs> ไข่บ่ตัวนี้ โอ้นี่ก็บ่ไข่ครับพี่น้อง ตัวแล้วพ่อค้าเนี่ย ว่าอึ่งไข่ นี่ก็บ่ไข่โอ้ บ่ได้กินอึ่งไข่ดอกครับพี่น้องมีไข่อยู่สองสามตัวเท่านั้น <laughs> มันๆแซ่บๆคือเก่า อืม นี่ก็บ่ไข่คือเก่าครับพี่น้อง <laughs> จนสิเบิดล่ะ อืม ต้มอึ่งสุดยอดก็อยู่น้ำน้ำซุปนี่นะครับ <coughs> น้ำต้ม น้ำนัว ออกเปรี้ยวๆนะครับพี่น้องต้มส้ม นี่ก็บ่ไข่คือเก่าครับพี่น้อง อืมไข่อยู่หั่นไข่น้อย อืม สดน้ำบ่ว่างซ้อนครับพี่น้อง โอ้ยแซ่บน้ำสมุนไพรนี่นะครับลองเบิ่งครับพี่น้อง เมื่อนี่สูตรต้มละเล่าต้มบ้านๆนะครับเป็นต้มส้ม แต่ว่าเทื่อก่อนนี่บ่าวเชนต้มซั่ว ใส่พริกเผาใส่นี่น้ำ รสจัดจ้าน เอาละ เอาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมบ่าวเชนนะครับ คอยสนับสนุนบ่าวเชนนะครับ บ่าวเชนก็ได้แนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้สุขสมร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ